สวัสดีจ้า พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคือเก่า สาวหม่องก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนผัก เก็บผัก เก็บดอกบักอึจ้า กับเช้าวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2565 สำหรับมื้อนี้เนาะ สาวหม่องก็สิพาพี่น้องเก็บแตง เก็บดอกบักอึไปต้มกินจ้า ตอนนี้ก็อยู่ท่งอยู่พี่น้อง ประมาณ 6 โมงครึ่ง ก็บ่ทันได้สวยปานใดดอกจ้า กะเลาะเบิ่งผักเก็บนั่นเก็บนี่ก่อนเนาะ ก่อนสิได้เข้าบ้านไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พาพี่น้องไปเก็บดอกบักอึนำสาวหม่องเด้อจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง บักอึปลูกไว้สองเหง้าก็ได้กินเด้อจ้า นี่เป็นดอกกำลังงามเลย กำลังสิติดหน่วย พู้น ทางพู้นนะจ้ะ หน่วยนะ เห็นบ่ เป็นหน่วยแล้วจ้ะ แต่ว่าจะใหญ่บ่ใหญ่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าสาวหม่องเพิ่งผสมจ้ะ ผสมเกสร เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ไปเก็บกันเลยจ้า เก็บดอกบักอึไปต้มแจ่วป่นจ้ะ งามๆเลยพี่น้อง เฮาก็ใส่ถุง ถุงผ้าสาวหม่องเอามาทง ใส่ข้าวมากินจ้ะ นี่บรอกโคลีของสาวหม่องกำลังแต้ม กำลังงาม ถืกอากาศหนาวๆเย็นๆมันก็สิงามพี่น้อง ถ้าอากาศร้อนก็เป็นอยู่จ้า แต่ก็บ่งามเท่าอากาศหนาว ถัดกันไปฝั่งพุ้นเป็นผักกาดขาวปีเด้อจ้า ผักกาดขาวปีแบบแนวห่อ ด้านหน้าทางพุ้นก็สิเป็นแปลงผักบั่วหรือว่าหอมแดงนั่นเองเนาะจ้า นี่เฮาก็ปลูกพืชผักที่หลากหลาย ผักสลัดก็เป็นแหน่อยู่จ้า แต่บ่ทันได้เอาหุ่นหญ้าให้เพิ่น ก็งามอยู่ ก็สิได้กินปีใหม่พอดีแล้วพี่น้อง ใหญ่แล้ว สาวหม่องเพิ่งใส่ฝุ่นขี้ไก่ขี้เป็ดมื้อวานนี่จ้า เอาขี้ไก่กับขี้เป็ดผสมกัน เพราะว่าสาวหม่องเลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ มันก็มีทั้งขี้ไก่ทั้งขี้เป็ด เฮาก็ใส่ก็งามเขียวดี ฝั่งนี้สาวหม่องเพาะเบี้ยไว้ถ้าแต้มจ้า ผักกาดขาวปี แล้วก็กะหล่ำห่อ แล้วก็บรอกโคลีจ้า หาหม่องปลูกบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดแปลงปลูกอีกเทื่อหนึ่ง สาวหม่องก็แต้มได้น้อยหนึ่งแล้วจ้า แต้มหรือว่าเอาไปขยายพันธุ์ได้น้อยหนึ่ง ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหอมเลยจ้า หรือว่าผักบั่วเลย นี่กำลังงาม ถืกอากาศหนาวๆเย็นๆ ก็ต้นงามดีอยู่จ้า นี่ผักสลัด เดี๋ยวปีใหม่ก็สิต้นใหญ่ เฮาก็สิได้กินกับเมี่ยงปลาพอดีเนาะพี่น้อง อันนี้ผักกาดขาวปีจ้า กำลังงามเลย สาวหม่องเพิ่งใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นมื้อวานน่ะพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้เป็ดกับขี้ไก่ กำลังเขียวเลยจ้า หดน้ำเปียกๆมื้อวานนี่ ก็ปลูกบ่หลายดอกจ้า ปลูกพอได้กินเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ปลูกสองร่องคู่กันกับบรอกโคลี อันนี้ผักกาดกวางตุ้งเด้อจ้า กำลังงามเลย กวางตุ้งได้ถืกน้ำหมอก อากาศหนาวๆเย็นๆ ถืกน้ำหมอกนี่พี่น้องเบิ่ง เขียวชอุ่มงาม สาวหม่องก็ใส่ฝุ่นขี้ไก่คือกันจ้า นี่ปลูกบ่หลาย ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง บ่อึดบ่อยาก นี่ แถวนี้แม่นแปลงกระเทียมเบิดเลยจ้า กระเทียม ผักบั่วสองหนานอยู่ขอบๆมุมพู้น ถัดนี่ก็เป็นกระเทียม ปลูกพอได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้อง อยู่กระท่อมเถียงนาจ้า มีความสุขอีกแบบหนึ่ง กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ต้นกระเทียมถืกอากาศเย็นๆหนาวๆกะสิงามอยู่ดอกจ้า กระเทียมพื้นบ้านเด้อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้ะ พาพี่น้องไปเก็บแตงนำกันเด้อจ้า บัดนี้ แตงหน่วยใหญ่เอา หน่วยใหญ่เอา หดน้ำทุกมื้อก็หน่วยใหญ่จ้า บัดนี้ ไปเก็บแตงเด้อจ้าพี่น้อง หดน้ำทุกมื้อคราวเดียวมันก็ใหญ่ แตงชนิดนี้สำหรับปลูกขายได้ดีนี่ งามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งแตง แตงปลอดสารพิษของแท้ ใหญ่ไวทันกินอยู่จ้ะ มื้อวานนี่ก็หน่วยน้อยๆหนึ่งเด้ สาวหม่องเก็บไปนะ แต่สาวหม่องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หน่วยบ่ใหญ่ปานนี้เด้อจ้ะ พอหดน้ำเปียกๆมื้อวานนี้ ก็หน่วยใหญ่ขึ้นอีกจ้ะ มื้อต่อมื้อ แตงหน่วยอยู่กับขี้ดินก็มีจ้ะ หน่วยกับขี้ดินจะบ่ค่อยงามเด้อพี่น้อง หน่วยมันบ่ค่อยยาว นี่หน่วยส่ำนี้พอดีเลยนี่ กำลังงามเลยจ้ะ หน่วยส่ำนี้ เดี๋ยวตอนแลงค่อยเก็บจ้ะ บ่ทันได้ใหญ่ปานใด อีกจักหน่อย แต่ว่าคราวเดียวก็ใหญ่ เพราะว่าสมบูรณ์ดี คันแตงสมบูรณ์ก็ใหญ่ไว หน่วยบ่ค่อยงามจ้ะ นี่ล่ะ บ่ได้ฉีดยาก็เป็นแบบนี้ละพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติ เฮาก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ นี่ ได้เทิงดอกบักอึ เทิงแตง เทิงอิหยังหลากหลาย พุ้นนะพี่น้อง ได้อยู่ได้กิน บ่อดบ่อยาก บ่ได้ซื้อเพิ่นดอกจ้า กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ปลูกผักปลูกหมี่ อยู่ท่งอยู่ท่า ก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง สาวหม่องก็ฝากไว้นำเด้อจ้า ช่องสาวหม่อง Channel สาวหม่องก็ลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้สวัสดีจ้า ปิดคลิปไปกับข้างแตง ดอกแตงนี่ละพี่น้อง